วิดีโอนี้ไม่เหมาะสำหรับเด็กและทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้ลอกเลียนแบบ ควรศึกษาข้อมูลก่อนตัดสินใจทุกครั้ง
สวัสดีค่ะอีกหนึ่งเกมนะคะ แนะนำวันนี้ Opera Dynasty ค่ะ เกมนี้จริงๆมันก็ปรับรูปแบบเกมใหม่นะคะ bet ต่ำสุดอยู่ที่ สี่ บาทค่ะ ซื้อฟีเจอร์นะคะก็คือ สามร้อย บาท อ่า ซื้อฟีเจอร์สูงสุดนะคะที่ bet สองร้อย บาท ก็คือซื้อ หมื่นห้าพัน อันนี้เดี๋ยวเราซื้อต่ำๆมาก่อนนะคะ ซื้อแค่ สามร้อย บาทค่ะ วันนี้เรามารีวิวซื้อฟีเจอร์ต่ำสุดกัน ดูซิว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะคะ สังเกตตัว scatter นะคะ ตอนนี้ถ้าเกิดว่ายิ่งลงมามากเท่าไหร่นะคะจำนวนรอบ free spin ก็จะมากขึ้นเท่านั้น มาแล้ว สิบสี่ รอบนะจ๊ะ เดี๋ยวจะมาอธิบายค่ะว่ามันเป็นยังไง สังเกตลูกธงนะคะ สีแดงสีฟ้าที่อยู่ด้านล่างกันไหมเอ่ย อันนี้นะคะ ลูกธงมีความหมายมาก เพราะเวลามัน spin ลงมานะคะ แล้วก็มีลูกธงมาด้วยไงไอ้สีฟ้าตัวอย่างมาละหนึ่งมันจะเพิ่มรอบในการหมุนเพิ่มขึ้น แล้วก็จะเพิ่มจำนวน Y นะคะ ก็คือจะมีโอกาสแตกเนี่ยค่ะ แบบนี้ ก็คือจะได้เงินเนี่ยมากขึ้นด้วย อันนี้สำหรับธงสีฟ้าเนาะ นี่เป็นไง หกเอ็กซ์ ตัวคูณก็จะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างนี้นะคะ แตก double ก็คือแตกต่อเนื่องติดกัน ตัวคูณก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเนี่ยเมื่อกี้คูณแปดคูณสิบมาแล้วอ่ะ นี่เป็นไง เพิ่มเยอะไหมรางวัลก้อนโตร้อยยี่สิบบาทมาปุ๊บครั้งแรกนี่หมุนแค่สามทีร้อยยี่สิบละนะคะธงสีแดงจ้า สีแดงมาแล้ว ปังกว่าเดิม ปังกว่าสีฟ้า คือมันจะลบตัวอักษรภาษาอังกฤษเนี่ยค่ะ เจ คิว เอ็กซ์ อะไรพวกเนี้ยออกไปหมดเลย ก็คือจะทำให้โอกาสในการแตกเนี่ยค่ะมีมากขึ้น เพราะว่าอ่าจะแตกจากตัวรูป ก็คือพวกรูปต่างๆเนี่ยค่ะ ถ้าเกิดว่ามันแตกเนี่ย มันก็จะได้จำนวนเงินมากกว่าตัวอักษรถูกไหม ปกติก็ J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  มันก็จะแบบอ่าอาจจะแตกไม่กี่สตางค์อะไรอย่างนี้นะคะ นี่เห็นไหม super mega สองร้อยห้าสิบหกนี่ค่ะ สะสมไปเรื่อยๆนะคะ นี่มาดูกันธงแดงอีกแล้วนี่ค่ะ แต่รอบในการหมุนนะคะ จะมีธงลงมา ไม่ว่าจะเป็นสีฟ้าสีแดง แต่ว่าจะบอกว่าสีแดงเนี่ยมันจะตัดตัวอักษรออกอย่างที่บอกเมื่อกี้ เพราะฉะนั้นจำนวนเนี่ยมันก็จะเยอะขึ้น แล้วก็ยังมีการเพิ่มรอบการหมุนให้อีก ก็คือธงมาเมื่อไหร่หนึ่งครั้งก็จะเพิ่มการรอบการหมุนอีกหนึ่งครั้งด้วยกันนะคะ นี่ค่ะเงินรางวัลสะสมเยอะปะ เยอะอยู่นะ ตอนนี้นะคะสะสมได้อยู่ที่ห้าร้อยกว่าบาทละเหลือแปดรอบอ่ะธงฟ้ามาธงฟ้าก็คือเพิ่ม Y มากขึ้นนะคะ อ่า Y ก็เสมือนตัวเชื่อม แต่ว่าอ่าจำนวนเงินที่แตกหรือว่ารางวัลที่แตกอาจจะไม่เยอะรูปภาพนะคะ ขออภัยค่ะ เพิ่มขึ้นเรื่อยๆแบบนี้นะคะ แดงฟ้าแดงฟ้าสลับกันไปค่ะ อยู่ที่ว่าอะไรจะลงมา เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่า เมื่อกี้เริ่มต้นที่สามร้อยบาทนะคะ คือซื้อจากเบ็ดต่ำสุดสี่บาทเนาะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าจะจบที่เท่าไหร่ ตอนนี้อยู่ที่เท่าไหร่ละหกร้อยกว่าแล้วค่ะ คุ้มนะคะ นี่คือคืนทุนแล้วนะ เออ เป็นไง คูณสี่ไป เออ คูณเข้าไปอ่ะคูณหกไป นี่ค่ะ จริงๆอ่ะ อ่า โอเปร่าเดิมนะคะ มันจะไม่มีธงฟ้าธงแดงแบบนี้ รู้สึกว่าอันเนี้ยเขาเป็นเกมเดิมเนี่ยค่ะ ที่ปรับปรุงแบบใหม่ เพิ่มจำนวนโอกาสที่จะได้เงินรางวัลมากขึ้นนะคะ อันนี้ใครสนใจนะคะ ค่าย พี จี ค่ะ เข้ามาลองเล่นกันดู นี่ สี่รอบสุดท้ายนะคะ แตกต่อเนื่องเรื่อยๆแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจบที่เท่าไหร่ ตอนนี้เจ็ดร้อยกว่าแล้ว นี่เราเริ่มต้นมาแค่เท่าไหร่นะ สามร้อยบาทนะคะ ถือว่าคุ้มอยู่นะ คุ้มมากด้วย หนึ่ง เอารอบสุดท้ายค่ะ แตกไหมอ่ะแตกอีกหน่อย ให้อีกนิดหนึ่ง อ่า ได้นะจ๊ะ ได้นะจ๊ะ หมดแล้ว จบเป็นที่เจ็ดร้อยเท่าไหร่เจ็ดร้อยยี่สิบบาท เยอะมากเลย มาเล่นกันเยอะนะคะ